I'm snow. Music my religion, it's a message from beyond.
เกม Garena Free Fire
Go with my wordplay, check what I say.
แรงกากา แรงกากเราไปเล่นสี่สี่หรือแรงเอาแรงดีกว่า ไปคนเดียวนะไม่กลัวใครคนละเกมสองเกม
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party
ตอนแรกก็เล่น มาสองปี แต่ว่าเราลบทิ้งไง
Warehouse to the rave spot,
เลยลองมาเริ่มใหม่อะไรหมดใหม่หมดเลย
keep the party going till the break of break of dawn.
อุ้ย อุ้ยแรงกว่าพี่น้อง โอ้ โอ้ย กระเป๋าหนึ่ง กระเป๋าคูณหนึ่งอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย เกินปุยมุ้ย มาดูกันว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ได้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เรานี้นะ จะมาอัพเกม ผี เกมนั้นสู้กับผี เป็นตัวนั้นๆนะคะ สู้กับผี มันก็น่ากลัวน่ากลัวตื้อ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 หน่อย แม่มันดูละครอยู่ เยี่ยมนะครับทุกผู้ชม สกาเมกาโลคอน เรียกอะไรนะสกาเมกาโลคอนเหรอ สกาเมกาโลดอนสกาเมกาโลดอนแหละ อ่าเมกาโลดอน นอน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  ฮ่าติดตลกนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะ มาเล่นแรงตอนกลางคืนนะเขาบอกว่าโหด นะท่านผู้ชมก็ กัดปากตัวเอง ก็ไม่เปิดหน้าละกัน ก็ขอไม่เปิดหน้าละกันนะ จะตึงแค่ไหนเรามาดูกัน แตกหนึ่งสวยพี่สวยครับน้องนอน โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้ เกือบโอ้บัตรโปแน่นอนมาชดีทะลุอ่ะ เราจบเกมไม่ทัน อู้แพ้กับเกม เฉยเลย แรงรถอ่าลบไปเจ็ด เฮ้อลบไปสาม ได้ที่สี่สิบสามก็ ขอจบคลิปเป็นเท่านี้แล้วกันบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ